แบคทีเรียอันนี้คือมาเห็นอะารกันอะไรฮัลโหลอยู่ซ้เห็นยังอยู่เลดิค่ะอ่อนเคว้าไว้เชียวมี่และบุญอยู่ฮานอยอยู่ฮานอยบ่อยู่ฮานอยอาสาวคันบ่มีเงินก็ขายอันรถเมมมึงฮเด้รถเด็ดนะเพื่องน้ำมันคือเงือกนี่ ไปหาสาวขายขันมึงจว้รถนะะมึงถูกไดแม่มึงแห่งถูกได้จะหน่อยกินน้ำมันลายนี่ขายเราหน้าเส <clothes>. right. ียวขายรถนะแบบไปขี่น้ำกู้รถนะรถแม่ก็ได้ซื้อห้นี่ถูกกูจะไหนกันนี่ก็ให้ที่กัตาเป็นขู่นะรถหรอรถโอ้เสัญญางยังแห้งไปได้เล้วอยู่ไกลรกันนะเส้นยางเบาแห้ง ขายอ่กเมยแตงก็จะได้หลานได้นี่เครับโอ้ยได้ดิย่อหลอกกองพืนไล้อีกมด่อทำกวางพวกหลานมาให้กูขายก็ปลดขายลงก่อนนะ ฮัลโหลเสียวกูทำใจได้แล้วกูจะคลายด้ยวยมึงหาคนชื่อหรอเด้อมีแม่หามึงด้ยวยเนี่ยเนี่ยเนอนอนคายอยู่เพื่อนนั่นแหละอ้ยกูจะยด้ดิบักสามหล็กกูกูจะขับปินมอเตอรหรอกกูเนี่ย ไปอยู่บ่ามัานดีค่ะมันเป็นแนวได้หรืว่าอโอ้ยลืมวะมือ เดี๋เนาะเสี่ยวโอ้ยมีมองคายเมือนอไเชียวยากเดียวนี่มีมังคายฮะเโทรหาเขาสิจะน้อยชิโต้ฮะชิคายเ่าได้แหลหลุดกูซื้อมาเป้หลาดแมงก็มัดเป็นหลาดแ่กูชิคายด้็นลักนักน่นเสียวอ้ยครับก oh. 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 ูเป็นท่นไรน้อดเนี่ยฮะดูมย่่อรอกมีเมียงขราบผู้แก้เด็น้อ ของเปือยนี่โชคีะมาจากกิษขี้ยบผู้ช้าในคนแน่เมืองบาเมือเมืองมาดัดน้องดิ่งดึงด้วยเสียวเลยอ๋อันเี้าที่ต่อให้ผู้ชื่อนี่คือชีโอ้ยใหญ่เลยโตชื่อมาจากกิษเกาหลีผูกฮะไม่มีเออจะมาเท้าที่ต่อให้ประมาณเท่าไรล่ะค่ะเปนล้านแต่งก็มันเปนล้านเป็นล้าน้ไปล้านแต่งก็ไปล้านชื่อก็เปล้านโอ้ โอ้จ้ายอดมันยอดมากชงไม่เข้าเบิ่งเบิ่งชงมันเบิ่งก่อนชงูันต่าทยที่สีนอถ่ายตคูน่งม้งแล้วเืออยาก nè đây đi đẹp nè, ô ngào lấy dầu. จะร้อยจะร้อยมันมาแล้วว่เสี่ยวกูทาจนมื่อยได้หน่มาแล้วว่จัางน้ำมันเบิ้งกูทู่ก่อนทู่หานน้มันก่อนโล่ใส่อยู่นี่คนนะใส่ไม่โู่กูเสียาเองมันกูเอาลุ่มกับเจ้าของรถนี่เด้อฮัลโหลเจ้าของแล้วว่าทางแม่บ้านเฮียวงอ่ะโอ้คอยจอดไปเลย ลูตั้งเปบาร์ยาวแมนแมนเกอเกอไปเลยตีมทีแล้วน่าเชียวเนโน่ไปหาหน่อยเงินไปใช้เงินโดยเฉพาะ้ละเอ้ยไปๆขอทาอยู่กูไเช่นเบี้ยหารไม่ชอยทาเลยแมงจ้วงแล้วนะสาว โอ้อมเงี yeah? oh. ้ยจืดเยอะอ้้าวเลย้ยดเนอะผมใครขีนาด้ล <ina> ูกเอ้ยรเยมึงอยาขีนาด้ Chị ba lạy lọt à sáng Ôi mũi Cái vâo lột ra ao lụa ao ra nữa là mũi ao vâo Sẽ hoa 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 Áo hoa hoa đi hoa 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 sẽ hoa hoa Áo hoa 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 sẽ hoa Sẽ hoa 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 มัวเอาไพ่จากบาทเลยจากจากบาทเลยมัวเอาไพ่เย็ยนเสียวจากบาทเลยเย็ยนเย็ยนห่วมันถามว่ามึงสิขายเงินบาทหรือเงินกีบเดีย๋ยวนี้ฮะมึงคือเบาเบาวดีๆเลยผู้อ,อาสามดีๆละเด้โอ้เจ้านี่เอาไปเบิ่งรถซะเอารถเข้ามาเบิ่งที่แหลกเรืเ่อยๆไปบัดเชียว เปิดดีดีดีมึงมาจากไซเปิดประตูโกเบนเปิดตัวบกเบนดีเปิดอะไรดีเฮงแดดนี่ไว้ที่เสี่ยวันบุคคลนี่ที่กูบเพว่าจากการกู้กำลังมาแต่เมืองคุ้มละคนเดี๋ยวนี้ไอ้เปิดกันครับโกแมนนี่มาเล มันเหยียบอะไรนย่อเอาย่อย่อไปเจ๊ด้วยรถคอยเฮ้ยพอต้องห่วงบักสามผลีโอ้ยพวกนี้เอาเน่านี่ดีคอยสั่งมาอินเตอร์เน็ตนี่พอต้องห่วงลชกลูกชกห้ตายเราเสียวห่าวรับ ก็ต้องวกินเลยใช่สิเจก่อนนคือจะกินเลยใช่พจต้องเง็น้องก่อนแล้วเออาผ่านหรือบ่ผ่านต้องบุก้อนมันมีเงินใหจากน้ำมัสิฟางท้นคายมันแนะบนบ้านบาะเเามีขาบ่เคยกิ่ตัวดอกเด้เบิงแลกเลยใช่ปแล้วแล้วคือเกาลจคือวาเล่ราคาคือเกาคือวาลแปลานแมน ขึ้นที่บ้าน่อพ่ออะไรมาเนี้ล่ะป่อพ่อใช่ป๋าร้รอกป่อพ่อเนี่เจลานเกาสิบเพโอ้เงา่พ่อน้อยแทก็เป็นหนังซือพ่อเจรินเกาเก้าสิบพัน่พ่อนี่เ็กนเนกา้าสิบพันก็แมนอยู่เขาเขาเนี่ยรยสิบอนี่เดมาขายซะ ขายมาแล้วนะเสียขายรถขายได้เท่าไหร่นะเท่ากับสิบใบอันอยู่แล้วฮานอยอยู่แล้วไนเติดเลยเดือนได้ใจจ่ายเลยฮะไปยูบานได้เ้าเดาเกี่ยวปีนาจ่ายเนาบเทเด้กับจ่ายก่อนเนี่ยเดาได้เทาไหร่้างมันมีบันชีดีนมันยากาศาเนาะ โอเคบ่โอเคป๊อปไปเซ็กบินขายรถกับเซ็กบินนี่มันสาขาขายชุมชนี่ทอนมาทอนมาสิบพันมันมืมีเงินทอดดิเอ้ามืมีเช่นจะได้ชื่อน้ำมันกรเบื้องน้ำมันกระเบิ้องเอ้ยพอดีคอยมีอย 10, อ uh. Alter, ู่น้ำมันน well, yeah, ี Index> ่ก uh. ็พอดีทอนแล้วนี่ชิบพันนี่แม่พอดีแกเออมันจะรวย แล้วลกูกินกันนะกไปชุดกินก่อนอ่าโอเคโอเคดีดีจะลงก,กินนะ